สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำหมูกรอบ อันนี้เป็นสามชั้นนะคะ เราไปซื้อที่ตลาดมันก็จะได้แบบประมาณนี้แหละ ความหนา ความหนาของหมูจริงๆแล้วถ้าเราไปซื้อในแมคโครมันจะ มันจะ มันจะหนากว่านี้ประมาณนี้ แต่อันนั้นมันก็ใหญ่เกินไปไง มันความรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปเราก็เลยซื้อที่ตลาดมานะคะ อืม แล้วเราจะมาทำหมูกรอบ เพื่อที่จะเอาไปผัดเผ็ดถั่วหรือใครจะไปทำอะไรก็ได้ มันก็อร่อยทั้งนั้นน่ะเนาะ อืม อ่า เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็คือล้าง ล้างหมูไว้ก่อน แล้วเราก็จะต้ม เอาไปต้มในน้ำเดือดนะคะ ให้มันสุกพอดีก็คือประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือ สีชมพูเลยนะคะใส่หมูสามชั้นเข้าไปนะคะ ไปต้ม ประมาณสิบนาทีค่ะ น้ำเดือดนะคะ นับเวลาได้เลย จับเวลาได้เลย สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีเนาะ นี่ค่ะ เราต้มแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาพักให้มันเย็นนิดนึงเพื่อที่จะได้จับได้ เราก็มาเอาไม้แหลมๆ หรือไม่ก็เป็นส้อมก็ได้ จิ้ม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 หนังมันนะ จิ้มหนังมันนะ อืม จิ้ม จิ้มให้หมดเลยนะคะอย่าต้มนานนะคะ ต้มแค่สิบนาที แต่ถ้าหนากว่านี้ก็อาจจะใช้วิจารณญาณเองนะคะ เออ แต่นี่ของเรามัน มันบางไง เราไม่ได้หนาเนี่ย แค่นิ้วเดียวเอง อืมทำเป็นข้าวหมูกรอบก็ได้นะคะ อ่ะ ได้หมูแล้วเนาะ อืมแล้วก็ทีนี้ก็น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู เป็นหมักเป็นกั่นนะคะ ไม่ใช้สายชูเทียมนะ หนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือ ใส่ให้มันมีรสชาติหน่อย หนึ่งช้อนชา แล้วก็คลุก เค็มไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เนาะคลุก เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ตากพัดลม นี่ค่ะ เราก็เอาตากพัดลมไว้เลย ตากพร้อมกับหมูไอแค่หมูเรานี่แหละ เนาะ ตากให้มัน นี่ ตากให้มันแห้งนิดนึง ให้มันแห้งๆนิดนึง ตรงหนังเนี่ยสำคัญเลยเนี่ย ที่มันจะพองเนี่ยนะ เออ เราต้องตากให้มันแห้งๆหน่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่า เดี๋ยวเราก็เอาลงไปทอดเนาะ อืม สามชั้นของเราที่เราทำ เออ แล้วเราก็เอามาทอด เห็นไหม นี่ เห็นไหม ดูมันพอง เห็นไหม อ่า ก็ตากพัดลม เนาะ ตากให้มัน ให้มันแห้งนิดนึง เอาไปต้มเนาะ วิธีการเดี๋ยวลงให้นะคะ นี่เราก็ได้หมูกรอบมากินแล้ว เห็นไหม พองสวยเลย นี่ค่ะ เรียบร้อย หมูกรอบของเรานี่ ดู ดูความกรอบของนาง เห็นไหม เราก็ไปทำกับข้าวได้แล้ว เนาะ ง่ายๆใช่ไหม ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย นี่ดูค่ะ ดูความกรอบ ดูความพองของนาง เห็นไหม ไม่ได้ทำยากเลยใช่ไหม ไปดูเถอะหมูกรอบที่เขาทำขายอ่ะ ไปเห็นที่สะพานใหม่นะ ทุกๆเจ้าที่เขาขายหมูกรอบ ขอบอกเลยว่าน้ำมันดำมาก เราไม่กล้ากินจริงๆ ใครจะบอกอร่อยก็อร่อยไปเถอะ เราไม่กินอ่ะ เราทำเองง่ายๆเนี่ย เราให้สูตรไปแล้วนะ ง่ายมาก ไม่ต้องยุ่งยากเลยเลย เนี่ยดูสิ เนี่ย ดูดิ ดูเขากรอบสิ ทุกชิ้น อย่างสวยงาม ทั้งนั้นเลย เนี่ย เนี่ย อืม ฝากไว้นะคะ ง่ายๆมาก ง่ายมาก เราไปทำกับข้าวอะไรก็ได้กินข้าว อ่า มาดูนะคะ หมูกรอบ กรอบแค่ไหน นี่ โด โด หืม อืม อืม เนี่ย เป็นไง กรอบมาก เดี๋ยวจะเอาไปผัดเผ็ดถั่ว อืม อุ้ย กรอบกรุบกรุบกรุบเลย นี่ไง นี่ ไม่มีเอฟเฟกต์นะ กรอบของแท้ เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปผัดเผ็ด ฝากไว้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ ทำกินเองดีกว่า ปลอดภัยกว่าเนาะ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ